เครียดเลยถ้าไม่เอากับผมเอากับน้องๆผมก็ได้น้องๆผมก็มีผมเอาให้ผมเอามาให้ชี้เลยชี้ชื่อเลยจากหนึ่งหนึ่งกับใครอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเวสเกอร์
ไอ้กันวะเนี่ยไอ้เหี้ยเบียวเวเกอร์อยู่
เวสเกอร์เวสเกอร์
เออ มาพี่เอก
ใส่เครื่องไว้ก่อนแล้วก็อยู่ตู้ตรงรูแค่นั้นข้างบน
ตามปะวะ โดดก่อน
ไม่มาหาผมผมกำลังวิ่งไป
มาหลาย
น่าจะเจ็บทีหนึ่งอ่ะ
เอ้ยผมมีระเบิดบุ้มบัมซอมเบ้ว่ะ
โหที่ของตก
มาเลยบ้านใหญ่เลยบ้านใหญ่ขึ้นมาเลยให้มันตีของตกไปเลย
อยู่ตู้ไหนเนี่ย
วิ่งมาเลยวิ่งยาวๆน้องดูดวงมันหลอกไฟ
เฮ้ยเอาเฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
มันตีของตกออร่าอย่าไปรู้ได้ไงไอ้สัตว์
ตกออร่าตกออร่า
มั่งวิ่งไปน้อง
บุ้มบัมซอมเบ้
ปั๊มซัมเบ้ มั่ง วิ่งไปน้องปั๊มซัมเบ้
จัด เลย
มั่งปั๊มซัมเบ้
กูตามมาก
เลือดปั๊มซัมเบ้
เป็นละลอกเป็นละลอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนซ้ำมัมเบ้ไอ้สัตว์แม่งโดนกูชุดเดียว
กูชอบพี่เอกพูดไว้เหี้ยแม่ง
ไอ้สัตว์โดนชุดเดียวไปใหญ่กูเหลือครึ่งหนึ่งไอ้สัตว์
บุ้มบัมซัมเบ้บุ้มบัม
ปั๊มซัมเบ้ไอ้สัตว์
เออบุ้มบัมซอมเบ้ไอ้เหี้ยบุ้มบัมซอมเบ้
บัมเบ้
กูชอบพี่เอกพูดว่ะ
ไอ้เพื่อตัดเสียงเลยเพื่อ
เออบัมเบ้
โดนกูแค่นั้นโดนกูชุดใหญ่ก็บอกเลยชุดใหญ่เลยเมื่อกี้
พี่เอก
อุ้ยเฮียอยู่นี่กันหมดเลย
ทั้งระเบิดไม้ทั้งตันตู้ทั้งฝั่งหนืดโอ้โหเดินไม่ออกอ่ะ
สวย
แล้วกูไม่มี perk รีของมาด้วยแม่งเอ
ไอ้หวย กูน่าวิ่ง้เลย
ย อาจจะมาหากูแบบบ้านซอมเบ้ไหมไม่มาไม่มาเฮ้ยเดี๋ยวกูไปรอตู้รูธรรมะไปไล่มึงป่ะน่ะ
เอาพี่โทรครับ
ตู้โรงเรียนมาดิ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 มา
มันอยู่ตู้ไหนมันอยู่ตรงไหนข้างล่างบน
โรงเรียนข้างล่างล่างล่าง
กูมารอตู้รูแป๊บนึง
รอยังรอยังรอยัง
รอแล้วตู้รู
เดี๋ยวกูไปรอตู้ห้องเรียนนะกูวิ่งยาวเลยนะ
ได้วิ่งยาวไปรอข้างล่างเลย
เอาแบบบึ้มบ้านซัมเบ้เลย เอาข้างล่างเหรอ
บัมซัมเบ้บัมซัมเบ้บัมซัมเบ้
ไอ้เครื่องเหลือ
ข้างล่าง
เดี๋ยวอาจ
ข้างบนหน้
นะข้างล่างนะข้างล่างนะ
จะตกรูน่าจะตกรูน่าจะตก
า โรงเรียนบุ้มบัมซัมเบ้นะ
ไป
เครื่องอะเครื่องแรงมาก
ไอ้ธรรมัส บัมซัมเบ้
ข้างล่างข้างล่างมามามา
มันหา
มาแบบบึ้มบั้มซัมเบ้
เดี๋ยวกูวิ่งอ้อมฝั่งก่อนกูวิ่งอ้อมฝั่งก่อน
เอาแบบเซอร์ไพรส์ช็อตนะพี่
เอาแบบเซอร์ไพรส์ช็อตเซอร์ไพรส์ช็อต
หน้าบ้านใหญ่หน้าบ้านใหญ่มีเครื่องนึงบุ้มบัมซัมเบ้ได้
บัมซัมเบ้ เนืดเนืดเนืดบัมซัมเบ้แบบว่า
เฮ้ยติดติดติด
<laughs> บอดเยอะแจ๊ด
ติดติดติด
ไอ้ธรรมัสมาเล่นตรงนี้ธรรมัสมาเล่นนั่งเรียนนี่ บัมซัมเบ้
ไอ้มันไม่เห็นติดไม้ด้วยนะมันไม่เห็นด้วยนะ ขี่ให้พี่เอกให้พี่
กูโดด
เอ้ยพี่ดิวติดทำไม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ยขี่
มันคือ
เฮ้ยไม่ธรรมัส
กันหน่อยขี่กันหน่อย
ระเบิด
นะมึงมากูฉีกให้กูฉีกให้
มันคือระเบิด
ไม่เห็นที่ของตกไว้อะ
เฮ้ย ไอ้ธรรมัสไอ้ฟอส
มันเดินไวจังวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ปึ๊บ
มันมีเอเลี่ยนพี่เอก
ไอ้มันเห็นนะดักใครนั่งอยู่อ่ะมันเห็นออร่านะตีของตกไว้อ่ะ
เฮ้ยใครมีอะไรวะกูมีโฟกัสแล้วเอาสวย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 
เอาโดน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  ปะเป้งยังจะเก็บตังงูเห่า เป้งยังตังงูเห่าเฮียโดนแบบนี้
เปิ้ลมาอยู่กูพี่เปิ้ลเก็บไปฉายกูก่อนเก็บไปฉายกูก่อนเก็บไป
เออ
ปั๊บ
ฉายกูก่อน
เนิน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 อลันเวกเนิน
พี่เอกวนพี่เอกวนกลับมาที่กูลมนี่วนกลับมาที่กูลม
โอ้ยหันหน้าเข้าต้นไม้หันหน้า
เปิ้ลเก้าเก้าเปิ้ลเก้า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 
รักป่ารักเขาอย่าลืมรักเรานะเพื่อน
พี่เอกวนกลับมาที่กูนี่
มันไม่เอาไม่เอากลับไปแล้ว ปักเข้าไป บัมบัมเบ้
ไม่เอาไม่เอา
ปึ๊บโอ้ยโอ้ย ช็อตนี้ บัมบัมเบ้เลยกูไอ้สัตว์กูซวยละชิบหาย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 
กูชอบพี่เอกพูดว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ติดชิบหายมีไอ้สัตว์งานนี้ บัมบัมเบ้
พี่เอกมาโรงเรียนมาโรงเรียนไม่โรงเรียนเร็ว
ไอ้เหี้ยของกูตกเลยสัตว์กูกำลังวิ่งไปโรงเรียน
โรงเรียน
ไม่ไปยังไปไม่ได้ว่ะกูยังไปไม่ได้ว่ะ
ไอ้เปิ้ลไปรับดิเปิ้ลวางไปฉายแล้วไปรับดิ
ไอ้เหี้ยไปฉายกูหล่นเลยสัตว์อยู่ตรง
เปิ้ลวางไปฉายแล้วไปรับพี่เอกมา
กูกำลังไปแล้วกูกำลังไปแล้วกูกำลังไป เฮ้ยมันมานะที่เครื่องอ่ะ
เหี้ยติดไม่ทันว่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยมันเอากู
ไปแล้วตามไปแล้วตามไปแล้ว
ไอ้วัดอยู่ไหน
ใต้โรงเรียนใต้โรงเรียนมาดิ
ข้างหน้าเหรอ
ใต้โรงเรียนใต้โรงเรียน
อ๋อกูมา
เครื่องหน้าบ้านใหญ่อะระเบิดพุ่มบ้อมอ่ะ
ไอ้เหี้ยโทมัสแล้วเพิ่งเข้าตู้อย่างเหี้ยเลยตัด
พับก่อนพับก่อนพับก่อน
ปุ๊บพับเลยปุ๊บปั๊บซัมเบ้
มา
เครื่องหน้าบ้านใหญ่มาปะมาปะเครื่องหน้าบ้านใหญ่
ตักก็บึ้มบั้มมาดิ
แต่ก็ปุ๊บปั๊มไปดีไอ้เหี้ยแค่นั้น
ไปมันเดินตามไปมันเดินตามไป พี่เอกวนขึ้นมาแล้วป่ะแล้วไปนอนไม้หลังบ้านไปนอนไม้หลังบ้าน
มากูมาอยู่เหี้ยนอนแล้วมาหลังบ้านเหรอ
ขึ้นหน้าบ้านใหญ่ขึ้นหน้าบ้านใหญ่ขึ้นโคแรง
คือเราไปเล่นข้างล่างไม่ได้แล้วพี่เดี๋ยวนี่กูเดี๋ยวนี่กู
เฮ้ยเฮ้ยกูนอนไม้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 อุ้ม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 
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห โอ้โหนิดเดียว
ไอ้มาถึงเครื่องไอ้
ขาวไอ้ดิว
ไฟฉายแบตหมดแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยรอพี่นอนไม้นอนไม้
กูบล็อก สวยไอเปอร์
เฮ้ยมานอนไม้นี่มานอนไม้นี่เลยถ้าเล่นไม่ได้มานอนไม้ ถ้าเล่นไม่ได้มานอนไม้เลยถ้าเล่นไม่ได้มานอนไม้เลย
โอ้ยแม่คว้างกูไปไกลมากว้า เฮ้ยตอมดิ
สวยสวยพี่โด
โอ้ยเฮียไม่มีกดวางไป
ไปจ่ายไม่มี โอ้ยพัด เป็นเรื่องแล้วงานนี้
ไอ้คุย กูดึงเลยสัตว์
เป็นเรื่อง กูไปแค่นั้นไอ้ฝัด มันเอากูใช่ไหมโอ้มันเอากูหนักไอ้สัตว์มันบอกกูซัดมาบุ้มบ้ามซัมเบ้มันเอากูหนักเฮ้ยบอกได้เนี่ยหนัวได้หนัวได้บูลุกบ้านใหญ่กู
เอาพี่
หลังบ้าน
เล่นจุกเด็กกูจุกเด็กเลยกูจุกเด็กเลยกูจุกเด็กเลย บล็อกหน่อยบล็อกหน่อยบล็อกนอนหน่อยบล็อกนอนหน่อย
มาดิอยู่ไหนวะ
อ้อมด้านหลังบ้านแล้วไอ้สัตว์
เอามาเอามาเอามา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูหลังบ้านหลังบ้านกูมาแล้ว
มาวนห้องเรียนนี้มาวนห้องเรียนนี้มันวนเรียนตรงห้องเรียน
วนโรงเรียน วนโรงเรียนเหรอข้างล่างเหรอ
เออ เนี่ยขวามือพี่
ไอ้เหี้ยไม่ทันไล่สัตว์
วิ่งไปวิ่งไปพี่เอกวิ่งได้ สวยสวยสวย
โอ้ยไม่ทันแล้วกูล้มไอ้สัตว์ ไม่ล้ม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 
สวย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 เดี๋ยวผมลุกมาบล็อกเดี๋ยวผมลุกมาบล็อกเดี๋ยวผมลุกมาบล็อก
กูกลับไปห้องเรียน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 ดิวปั่นน้องดิวปั่นน้อง
วิ่งมาวิ่งมาผมลุกไปบล็อก
ไม่คือเราต้องเล่นข้างบนข้างล่างเดี๋ยว
ผม
เออเอาสวยสวย
มันไม่รู้
ไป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  เดี๋ยวลุกมาบล็อกอีกเดี๋ยวลุกมาบล็อกอีก
เฮ้ยโทมัสอย่าทำแบบนี้
เอ้าเออ
อย่าทำนี้ไม่ว่ากับใครไอ้สัตว์กูหนืดกูจะหนืดแล้ว
ลุก กูลุกขึ้นมาบล็อกกูลุกขึ้นมาบล็อกกูลุกขึ้นมาบล็อก
สวยสวยสวยบุ้มบัมซัมเบ้บุ้มบัมซัมเบ้ ฮิฮิไอ้สัตว์กูไปก่อนไอ้
สวยสวยสวยพี่โด เฮ้ยสวย
มันไป
เฮ้ย
บึ้ม
เอามันหามัน
เอาพี่เอกเอาพี่
บัมบัม
หามันหา
มันหาจากไหนเนี่ยไอ้สัตว์กูมาบ้านฟ้าแล้วนะ
มันใหญ่มันใหญ่
จากมันใหญ่
ระวังอย่าฉีดนะเพิ่งฉีดนะอย่าเพิ่งฉีดนะพี่เอก ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ฉีดเหรอ
อย่าเพิ่งไอ้ปล่อยกูปล่อยกูไอ้คุย
กูฉีดเลยกูไม่กลัว
เจอผม
หาพี่ดิวอ่ะ ฮิวฮิวฮิว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่มี perk แบบ อย่าบอกนะมาหากูอะ ไปไม่ทำกูไอ้กูบ้านแต่เบ้แต่กูหนักหนักบ้านฟ้าบ้านฟ้า ฮึบ ปั๊มปั๊มซอมเบ้
เฮ้ยมันฟ้า
เดี๋ยวกูไปบ้านใหญ่มันพังบูแล้วเหรอ
ยัง
ไอ้เหี้ยกูติดตาบอด
ยังมาได้พี่ มาได้บอกให้
เฮ้ยโอ้โหเกือบโดนไอ้สัตว์มึงบัมซอมเบ้เร็ว
ไป
บัมซอมเบ้กันหน่อยมึงบัมซอมเบ้กันหน่อย
ไปก่อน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 
เปิดขายมาเปิดมา
ได้ลุกได้เออเออรู้รู้ลุกได้ลุกได้ ชิวเลยชิว
เดี๋ยวอุดรูไอ้ดัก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 
เฮ้ย
ยืนมองยืนมอง
ตาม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 
มาตามวิ่งวิ่ง
ยู
ตาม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 มา
วิ่ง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 
มึงบัมซอมเบ้กันหน่อยอุดรู้ไว้น้องกูบัมซอมเบ้ มันเอากูหนัก
วนแค่นี้นะวนแค่นี้นะอย่าไปไหนนะ
เออ
ดักดักพี่เอกดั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 กเข้าบ้าน
ดัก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 
โอเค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 กูกลับ
ใหญ่ไปแล้ว
ไอ้ลงไปดักบูลงไปดักบูพังประตูพังประตูพังประตู
มากู เอาพังประตูพังประตูพังประตูกูโดด
กูยืนอุดอยู่กูยืนอุดอยู่กูยืนอุดอยู่
โอเคโอเคโอเค อยู่ไหนวะมึงบอมซอมเบ้
อยู่นี่อยู่นี่
พี่เอกมาห้องเรียน
มึงบ
ข้างหลังผม
พี่เอกมาห้องเรียนพี่เอก
อมซอมเบ้ กูมาห้องเรียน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 
ไหนไหนข้างล่างเหรอ
ไม่ใช่ห้องเรียนข้างบน
เฮ้ยอย่าไปปล่อยที
กูไปก่อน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 มึงบอมซอมเบ้มึงบอม
เว้ย กูไม่ดิ้งกูไม่ดิ้งกูไม่ดิ้ง
ตู้ไอ้ควย
ซอมเบ้มึงบอมซอมเบ้
เอาเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันจะเอากูให้ได้เลยว่ะไอ้นี่ไอ้
เฮ้ยมัน วางมันวาง เปิดไปพี่เอกวิ่งวิ่งวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
เฮ้ย มันเอากูให้ได้เลย ไอ้ยี่นี่มึงมาสำเร็จจ้า
มึงอย่าลงข้างล่างนะเว้ยมันทืบเลยนะเว้ย
มันลงไปปะน่ะ
ลงป่ะลงพี่เอกวิ่ง
มันลงลงลงพี่เอกวิ่ง
กูวิ่งแล้วอี
ลงไปแล้วไอ้เปิ้ลฮิวกูเปิ้ลฮิวกูเอาตัวกูบล็อกมึงไว้ฮิวกูไม่มึงวิ่งเลยไปทางนู้นนี่มึงวิ่งเอาตัวกูบล็อกมึงดิไอ้เปิ้ลไอ้คุยเออฮิว
ดิวฮิวพี่ดิว
ไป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 
ดิวพี่ดิวผมมาสำเร็จกันหน่อย
กูตายกูตาย
ไอ้ยา
หน้าประตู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 เลยบ้านใต้ดินบ้านใต้ดิน
อุ้ยจะโดนได้ไงอ่ะ
ตรงสเปรย์ตรงสเปรย์
อุ้ย
ดิวอ้อมไปดิวอ้อมไปตรงนู้นอ้อมไปพี่รอมัน
มึงระวังออร่ากันนะเว้ย
ผมเฮ้ยไม่
เออ เดี๋ยวกูรอเลย เดี๋ยวกูบ้านแบบเบ้แต่แม่งเลย
ไม่ต้องอย่าเพิ่งรอพี่เอาผมไปจุดบูก่อนแล้ว
จุดมึงจุดต้องมึงต้องไปจุดบ้านนี้แล้วบ้านนี้แล้ว
กูอยู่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 กู
ใต้ดินเหรอ
ใช่
กลับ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 
แล้วเล่นกลางแมปเอานะ
ไปก่อนเปอร์
ไอ้เปิ้ลบล็อกไปเลยบล็อกพี่เอกไปเลย
เฮ้ยไอ้
อยู่มา
มาหากู
เอาพี่เอกพอ
กูได้อยู่
ไอ้ดิวไอ้เปิ้ลดิว
มาซัมเบ้
เนียนเนียนได้เนียนได้เนียนได้
กูบึ้มบัมซัมเบ้ยักยักยักหน้าแม่งเลยแค่นั้นเลยสัส
แต่ให้ดิวบล็อกไอ้เปิ้ลมาหากูไอ้เปิ้ลหาที่บ้านใต้ดิน พี่เอกเล่นลายบ้านใต้ดินนะรอบเนี้ย
กูต้องมาเล่นนี่ก่อนอะโอ้โหมาไม่มีด้วยไอ้สัตว์กูอยู่บ้านปาร์ตี้
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ไอ้ดิวไปบล็อกไอ้ดิวไปบล็อกไอ้ดิวไปบล็อก
ต้องบอกไม่ให้เจ็บอ่ะเจ็บเล่นยาก
ลงไปลงไปอยู่ไหน
เปิ้ลมาฉีกบ้าน
กูกำลังวิ่งมาบ้านเล็กซ์
เออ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 มาแล้วมาแล้ว มาใต้ดินได้
มาบ้านเล็กซ์
พี่เอกวิ่งรอบบ้านใต้ดินพี่เอก
ไอ้เหี้ย
ได้เลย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 
วิ่งรอบสามรอบเอาสามรอบแล้วเผาเหมือนเดิม
สามรอบแล้วเผาไอ้สัตว์ไอ้ที่โดนกูเผา
เอารอบอย่าลงนะอย่าลงนะวิ่งรอบบ้านวิ่งรอบบ้าน อย่าเอาศพทีมงานไปไอ้ดิวบล็อกนอนไปเลยดิวรอบบ้านวิ่งรอบบ้านวิ่งรอบบ้าน
ไอ้นี่โดนกูเล่นหนักแค่นั้น ไอ้เป้าบล็อกไอ้เป้าบล็อกกูก่อนดิ
เอาเฮีย
โอ้ย
ทำไมพี่เอกฉีกพี่ดิว
มาแล้ว บล็อกล็อกสวย
สวยไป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 
บุมบัมซัมเบ้บุมบัมซัมเบ้กันหน่อย
รอบบ้านรอบบ้านรอบยาวรอบยาวอย่างเดียวรอบยาวอย่างเดียว
รับได้รับยาวรับยาวกันหน่อยรับยาวกันนะ
เราวิ่งตามกูมาจับแม่เลยว่าการเนี่ยสัตว์
มันโดนอีกแน่ถ้ามัน โดนอีก
คนจีนมันไม่ไหว มันโดนแบบบุมบัมซัมเบ้ไอ้ มันไม่ไหวเลยวะ
พี่เอกลงคลิปพี่เอกลงคลิปเลยอันเนี้ยอันนี้ฮาจริงอันนี้ฮาจริงเลย
เวเกอร์โดนลงแขกไอ้เหี้ย
ไม่คือ
โอ้ย
เมื่อกี้ถ้าเกิดใต้ดินเสร็จกูกะไปลาตี้แล้วกูวนต่อทีละหลังเลยนะใจกูอะใจกูกะพาทัวร์ทีละหลังอะไอ้เหี้ย
กูเหนื่อย เฮีย โอ้ย เหนื่อย ว่ามันเหนื่อยไหมทุกคนไอ้เหี้ยเราเล่นเสร็จเลยเราใส่มันขนาดนี้เรายังเหนื่อยเลยคิดสภาพมันดิมันจะเอาผมไม่ได้มันโมโหผมจัดอ่ะมันโมโหผมมากอ่ะ
ไอ้เปิ้ลมึงว่าไงใจกูจะเอาทีละหลังอะ
เนี่ย โอ้ โห
ไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
กูกะวนทีละหลังอะ